เป็น bubble mask ผิวเนียนใสแค่ให้ออกซิเจนอย่าเพิ่งขึ้นเร็วสิ ไปเจอน้องคนนี้มานะคะจากในเซเว่นนะคะก็เลยจะมาแกะรีวิวเพราะว่าเราไม่ได้แกะรีวิวกันนานมากแล้วนะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยหน้าสดมาเลยแต่ประเด็นก็คือเราเห็นรูปตรงเนี้ยว่ามันมาสเต็มหน้าแบบนี้เลยเราก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยจะดีจริงหรือว่าจกตาแล้วใช้แล้วเนี่ยจะเป็น bubble mask จริงๆหรือเปล่าซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยแอมก็จะใช้มาสหน้าปกติหรือว่าจะขัดผิวแล้วนะซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็เลยอยากดีท็อกซ์ผิวนะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยถ้าเกิดแต่งหน้าเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยเราควรจะสครับผิวมาสผิวขั้นต่ำอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะก็จะช่วยผิวเราใสมากขึ้นเป็นของแบรนด์ The Original Charcoal Detoxifying Bubble Mask มาในลักษณะที่สามารถใช้ได้ 2 ครั้งนะคะเพราะว่ามี 2 ซองแล้วก็ด้านหน้านะคะเขาเขียนมาเลยนะคะบอกว่าเป็น Bubble Mask ผิวเนียนใสแค่ให้ออกซิเจนนะคะแล้วก็มี tea tree Oil นะคะมีบัวบกเอเชียแล้วก็มีถ่าน charcoal ด้วยนะก็คือรวม 3 อย่างไว้ในหนึ่งเดียวเลยซึ่งด้านหลังนะคะก็จะเขียนมาเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องสิวอุดตันไขมันอุดตันหรือว่าสิ่งสกปรกนั่นเองนะคะก็เป็นสาเหตุของการเกิดสิวเนาะเวลาที่ผิวเรามันหรือว่าไม่ได้ดีท็อกเลยหรือว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะช่วยผิวกระจ่างใสมากขึ้นลดความมันนะคะแล้วก็ให้ผิวเนี่ยเนียนใสไร้สิวนะจ๊ะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เนี่ยแอมล้างหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็น2อันแบบนี้นะคะก็สามารถฉีกใช้ได้เลยเขาบอกว่าให้ล้างหน้าให้สะอาดเช็ดหน้าให้แห้งนะคะแล้วก็ฉีกตามรอยปะหลังจากนั้นนะคะทามาสน้องคนนี้นะคะทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วก็มาล้างออกนะทุกคนซึ่งเอาจริงๆว่าแอมเคยรีวิวนะคะมาสของ The Original เนี่ยไปแล้วแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นรุ่นอื่นนะทุกคน ซึ่งแบรนด์เนี้ยเราเคยใช้แล้วเรารู้สึกว่าของเขาไม่แพงแล้วก็ดีนะ เนื้อของเขาจะเป็นสีใสๆดำๆแบบนี้นะคะจะทาไปทั่วหน้านะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ อุ้ย ทุกคนมาแล้วแอมไม่คิดว่าฟองเขาจะขึ้นเร็วขนาดเนี้ย <gasps> อย่าเพิ่งขึ้นเร็วสิ ยังทาไม่หมดทั่วหน้าเลยเฮ้ยทุกคนแนะนำว่าเวลาทาให้ทาแบบเร็วนิดนึงนะ เพราะว่า bubble เขาขึ้นเร็วมากเลยอะไม่เคยเห็นด้วยว่าแบรนด์ไหนแบบทำเป็น bubble mask แบบเนี้ยค่ะ ให้เว้นบริเวณช่วงรอบดวงตาไว้นิดนึงเนาะ แล้วดูดิตรงมือควรจะเว้นช่วงจมูกไว้นิดนึงนะเพราะว่าแอมไม่คิดว่า bubble มันจะมาเร็วแล้วก็เยอะขนาดนี้ตกใจเนี่ยเอาดีๆเฮ้ยนี่ใครเคยใช้อันนี้แล้วบ้าง ทุกคนมันเป็นการใช้ bubble ครั้งแรกนะคะซึ่งจริงๆเนี่ย bubble นะคะคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือช่วยดีท็อกอย่างเวลาที่ผิวเรามีพวกไขมันอุดตันเขาก็จะช่วยให้ bubble เนี่ยมันแตกตัวนะเป็นฟองแบบฟูๆแบบนี้ก็จะช่วยให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าสู่ผิวได้ดีมากขึ้นจะช่วยผิวเราใสนั่นเองนะคะนี่ก็คือคุณสมบัติของ bubble เนาะแต่ว่าคนตื่นเต้นไปกับแอมไหมเดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีก่อนนะ มันเป็น bubble จริงจังมากดูดิ
A few moments later.
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้แอมทิ้งไว้ประมาณ2 นาทีแล้วอะ และ bubble มันก็ขึ้นเยอะกว่าเดิมอะทุกคนแล้วมันมีความรู้สึกว่าอะไรปะ bubble มันอยู่บนผิวอะมีความเป๊ะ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 แต่ว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้คันนะแต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนเราเอาฟองมาไว้บนหน้าทุกคนดูดิ แต่กลิ่นหอมมากเลยชอบมากซึ่งแนะนำนะว่าจริงๆเขาให้มา2 ซองใช่ไหมก็คือทาได้ทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยากมาสคอด้วยอย่างเงี้ยเราก็ฉีกอีกซองหนึ่งมาแล้วก็ทาที่คออาจจะเห็นน้องแมวนะคะน้องแมวมาอยู่ห้องเราพี่กุ้ยมานี่สิลูก สวัสดีครับมาสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีครับโอ้ no no โอ้โห น่ารักไหมครับพี่ๆน่ารักไหมครับอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนขณะที่เรามาสบับเบิ้ลไปเราก็เล่นแมวไปด้วยนะคะ น่ารักมากเลยลูกทำไมอะลูกฮะตายแล้วทุกคนกลายเป็นทาสแมวไปแล้วอันนี้ก็คือเพื่อนมาฝากเลี้ยงแมวนะแต่คือแมวก็คือ มาถูถูไถๆตาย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  เป็นแบบนี้รักตายเลยเนี่ยดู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 โอ้โห ทำไมอะลูกทำไมอะลูกอุ้ย ตกใจหน้าตัวเองฟองมันขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะคะตอนนี้เดี๋ยวรอครบ5 นาทีแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีว่าฟองมันจะเยอะแค่ไหนนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ครบ5 นาทีแล้วนะคะสังเกตได้เลยว่า bubble อ่ะเขาฟูมากแต่ว่าด้านนี้มันฟูจนมันแบบแตกเป็นฟองแล้วนะมาสแตกเป็น bubble มันรู้สึกแบบผ่อนคลายอ่ะ มันฟูๆผ่อนคลายนะคะซึ่งเดี๋ยวจะไปล้างหน้ากันเลยโอ้โหรีวิวนี้ถือว่าเป็นรีวิวที่แบบโคตร real เลยเนี่ย ไป ทุกคนให้ดูผิวกันแบบใกล้ๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวใช้ทิชชู่เช็ดนะซึ่งเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จอะควรจะใช้เป็นทิชชู่หรือไม่งั้นก็ใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าแยกไปเลยนะสำหรับคนที่เป็นสิวนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้ผ้าเช็ดตัวแล้วผ้าเช็ดตัวเราใช้หลายครั้งแล้วแล้วมันเป็นแบบพวกแบคทีเรียอะไรเงี้ยซึ่งไม่แนะนำนะคะจะเช็ดกระดาษทิชชู่ไปนะ อันนี้ก็คือผิวนะคะหลังจากที่เราใช้น้องคนนี้นะคะนี่เป็นแบบนี้จริงๆก็มีแบบซองด้วยอันนี้ซื้อมาเผื่อใช้ดีแล้วก็จะได้ซื้ออีกซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะแนะนำนะคะถ้าเกิดใครที่แบบแต่งหน้าเยอะๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวตัวเองมันไม่ค่อยดีหรือแบบผิวตัวเองมันเหมือนมีสิวอุดตันหรือว่ามีไขมันเยอะอะไรเงี้ยก็ไปลองกันได้นะคะเพราะว่าราคาไม่แรง39 บาทแล้วก็ใช้ได้2 ครั้งนะคะดูได้จากผิวหลังจากที่ใช้ได้เลยคือผิวมันใสมากแล้วเวลาที่ผิวเราใสผิวเราสะอาดขึ้นนะคะมันจะทำให้การแต่งหน้าของเราอ่ะมันติดดีมากขึ้นมันติดง่ายมากขึ้นอันนี้เนี่ยเขาเขียนมาเลยบอกว่าสามารถใช้ได้อย่างน้อย 1-2 ครั้งนะต่อสัปดาห์ว่าใช้ทุกวันก็ได้นะแต่ว่าแอมแนะนำนะคะว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราควรจะมาร์กหน้านะคะหรือว่าสครับหน้าเนี่ยอาทิตย์ละ2 ครั้งนะดีที่สุดก็วันเนี้ยมารีวิวให้ได้ดูนะคะว่าใช้แล้วเป็น bubble จริงๆหรือเปล่า แล้วก็เป็น bubble แบบเยอะเกินคาดจนแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอหวังว่าทุกคนนะคะคงจะชอบแล้วก็ถ้าใครนะคะไปเจออะไรมาในเซเว่นแล้วคิดว่าเฮ้ยยังไม่เคยเห็นแอมนะคะรีวิวเลยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะจะขอ relax ชิลๆนะคะแล้วก็ปล่อยหน้าสดให้หน้าได้พักผ่อนบ้างถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย